เรื่องราวของเด็กสาวมัธยมคนหนึ่งค่ะ เธอเนี่ยถูกเพื่อนๆในโรงเรียนรังแกจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ผู้ใหญ่ในโรงเรียนเนี่ยก็กลับเพิกเฉยไม่ได้สนใจเธอเลย แล้วจู่ๆฝาแฝดของเธอก็ปรากฏตัว การแก้แค้นเนี่ยจึงเริ่มต้นขึ้น เราไปชมสปอยเรื่องนี้กันเลยค่ะ หนังเปิดมาฉากแรกเนี่ยก็รู้สึกสงสารเด็กคนนี้แล้วล่ะค่ะ เด็กสาวมัธยม เธอวิ่งหนีเพื่อนที่โรงเรียนจากการถูกทำร้าย จนเธอเนี่ยกลิ้งตกเนินเขา และเธอก็มารู้สึกตัวอีกทีตอนที่อยู่โรงพยาบาล สภาพร่างกายของเธอบอบช้ำมากๆ ด้านตำรวจก็สันนิษฐานว่าอาจมีความรุนแรงเกิดขึ้นในโรงเรียน แต่ก็ได้รับแจ้งมาจากโรงเรียนว่าไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอน ตำรวจก็เลยเข้าไปสอบปากคำซูยอน แต่เธอเนี่ยก็ยังนิ่งเงียบไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นจนครูลีเนี่ยเข้ามาเยี่ยมด้วยความห่วงใย และต่อว่าคุณตำรวจว่าคุณเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาสอบปากคำหากไม่มีผู้ปกครองอยู่ด้วย และบรรดาผู้ปกครองของเด็กนักเรียนต้องสงสัยก็มาที่นี่ด้วยเช่นกัน แล้วก็อ้างว่าเด็กๆเนี่ยก็แค่เล่นกันเฉยๆตำรวจ